สวัสดีค่ะ เฌอแตมเป็นสไปเดอร์แมนร้องเพลงเป็ด วันนี้แม่มีประกาศค่ะประกาศแม่จะประกาศ ก็เดือนที่แล้วนะคะที่เรามีกิจกรรมฉลองปิดเทอมกันใช่ไหมแม่ทำวิดีโอทุกวันแจกของทุกวัน สนุกมาก สนุกมากโดยเฉพาะเฌอแตมสนุกมากค่ะก็ตัดต่อกันทั้งวันทั้งคืน ทั้ง ถ่ายตัดต่อไปแจกของทำรายชื่อก็วุ่นวายสนุกสนานนะคะเหนื่อยแต่ก็สนุกค่ะแม่ก็ดีใจที่มีน้องๆมาร่วมสนุกกับแม่เยอะมากๆเลยขอบคุณมากนะคะ แม่แจกไปทั้งหมดเนี่ยมากกว่า30ชิ้นนะเดือนที่แล้ว มาถึงวันนี้แม่ก็ขอประกาศปิดกิจกรรมฉลองปิดเทอมไปนะคะแล้วเราจะมาเปิดกิจกรรมใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายนค่ะ สำหรับกิจกรรมใหม่ของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแม่บอกก่อนว่าคลิปแม่จะไม่ได้มีทุกวันแล้วนะ แต่แม่จะพยายามให้มีอาทิตย์ละ 3-4 คลิปนะคะที่แม่ไม่ได้ทำคลิปทุกวันแล้วเนี่ยเพราะว่าน้องๆก็เปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมคะน้องๆก็ต้องไปตั้งใจเรียนหนังสือ คงจะไม่ได้มีเวลามาดูแม่มากนะก็ตั้งใจเรียนหนังสือถ้าเกิดช่วงไหนว่างก็เปิดมาดูคลิปแม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะก็จะมีอาทิตย์ละ 3-4 คลิปแหละ ลองดูกันนะว่าวันไหนแม่ก็ยังไม่ได้ฟิกตายตัวว่าจะเป็นวันไหนนะคะแต่จะพยายาม ไม่ให้น้อยกว่านี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมเดือนพฤศจิกายนนะคะน้องๆก็เรียกร้องกันเข้ามามากเลยเรื่องขนมกระดาษกับสกุชชี่แม่ก็เลยนี่ เห็นไหมนี่อะไรเอ่ย แล้วก็นี่สกุชชี่นี่เดี๋ยวเราขอพูดทีหลังนะ เอา <laughs> อย่าเพิ่งสิคะลูกนี่ขนมกระดาษ มากมายหลากหลายแบบ หลักๆนะคะ แม่จะพยายามรีวิวขนมกระดาษเยอะๆจริงๆอยากให้ได้ทุกแบบเท่าที่มีเลยเอามารีวิวให้น้องๆดูกันนะพยายามหาอยู่ขนมกระดาษทั้งหมดนี้ก็ได้มาจากร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนา
ดูนะ ดูขาด้วย
ค่ะที่พี่ออยส่งมาให้นะคะต้องขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วน้องๆเห็นใช่ไหมขนมกระดาษแม่มีอย่างละ2ชิ้นเหมือนเดิมค่ะในคลิปรีวิวขนมกระดาษแม่จะแจกด้วยเพราะฉะนั้นติดตามกันให้ดีๆนะคะส่วนเรื่องสกุชชี่2อันนี้นะคะเป็นสกุชชี่ป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะ บีบให้ดูก่อน โอ้อันนี้ slow
มันก็ใช่
อันนี้ slow มากกว่าสำหรับกติกาการแจกสกุชชี่นี่นะคะ แม่ก็จะ ให้ไปเล่นบน Facebook แม่ปูเป้ แต่ว่ากติการายละเอียดทั้งหมดของกิจกรรมเนี่ย เดี๋ยวแม่จะมีคลิปมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึง ก็คอยติดตามคลิป กติกาการเล่น แต่เวลาเล่นเนี่ยก็ไปติดตามแฟนเพจนะ ไปเล่นบนแฟนเพจ
เป็นฮาโลวีน
น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามก็รีบไปติดตามนะคะ แฟนเพจแม่ปูเป้นะ จะมีน้องๆหลายๆคนที่บอกว่าไม่มี Facebook ขอเล่นบน YouTube ได้ไหม ขอเล่นที่ Instagram แทนได้ไหม ขอเล่นที่ LINE ได้ไหม
เขาบอกว่า
ไม่ได้นะคะ อันนี้ต้องที่ Facebook เท่านั้นนะแม่ปูเป้เท่านั้น
เขาเขียนไม่เขียนว่าเขียนบ้าบงโง่เด็ก
ถ้าไม่มีก็รีบไปสมัครเลย ยังมีเวลานะ รีบไปสมัครแล้วก็ติดตามที่เพจแม่ไปก่อนได้เลยค่ะ จบแล้วค่ะประกาศจากแม่ในวิดีโอนี้ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวชี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊ง
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์แบบด้วยนะคะ